สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ มุมเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมาดู หัวไม้นะคะ ที่เราตัดลงจากตอนะคะ แล้วก็ทำการคว้านแกนตอนะคะ แล้วก็เอามาปลูกนะคะ นี่จะเป็นลักษณะรากของเขาที่งอกออกมานะคะสำหรับไม้ตัดลงจากตอนะคะ หรือว่าเป็นไม้ที่เคยเป็นไม้กราฟมาก่อนนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมหัวเขาจะใหญ่มากนะคะ หัวนี้จะเป็นหัวโลบิเวียนะคะ รหัส L33 นะคะ ลักษณะดอกของเขาจะเหมือนดอก โบตันนะคะ เพื่อนๆ L33 ไม่แน่ใจว่ามุมเกษตรเคยลงคลิปดอกให้เพื่อนๆดูหรือยังนะคะ ตุ่มดอกเขากำลังมานะคะ เพื่อนๆวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูลักษณะรากของเขานะคะ เวลาที่เขามีรากเนี่ยเขาก็จะมีรากแบบนี้นะคะ จะไม่มีรากแก้วนะ แล้วก็เขาจะไม่เหมือนลักษณะของ ไม้ชำหน่อเนาะ เพราะว่าไม้ชำหน่อเนี่ยแผลเขาจะไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าสำหรับไม้ที่ผ่านการกราฟมาแล้วเนี่ย ก็คือเวลาที่เราเอาลงก็คือเราต้อง ทำการคว้านการตอของเขานะคะ ทำให้แผลเขาใหญ่นะคะ เพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นลักษณะรากของเขานะคะ ที่ออกมาเขาก็จะออกมาตรงท่อน้ำเลี้ยงนะคะ รอบๆท่อน้ำเลี้ยงของ หัวไม้ของเรานะคะ เพื่อนๆ ก็พอดีมุมเกษตรหรือเขามาเปลี่ยนกระถางนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็รากเขาแห้งดีแล้วนะคะ ก็เลยจะ มาทำการปลูกนะคะ แล้วก็มาทำคลิปแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ดูไปพร้อมๆกันเนาะ หน่อเขากำลังมานะคะสำหรับไม้รหัสตัวนี้ ตรงนี้เขาโดนแดดจัดมากนะคะ เขาก็เลยออกด่างๆ ตรงนี้คือเขาผิวเขาเกรียมนะ ไม่ใช่ว่าเขาด่างนะคะ ตรงนี้ฝั่งนี้เขาจะเขียวอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกเขากันนะคะ วิธีการปลูกก็ปลูกเหมือนไม้ทั่วๆไปนะคะ แต่อย่างว่าก็คือมุมเกษตรจะใช้ไม้ จะใช้กระถางนะคะ ทรงสูงปลูกเขานะคะ เพราะว่ากระถางมุมเกษตรหมดนะคะ แต่อย่างที่มุมเกษตรบอกหลายๆคลิปนะคะ ก็คือการที่เราจะ ปลูกไม้หัวใหญ่เนี่ยควรที่จะใช้กระถางที่มีขนาดใหญ่นะคะ อย่างน้อยห่างจากขอบ ต้นแคคตัสของเราเนี่ยอย่างน้อย1นิ้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อที่จะให้พื้นที่ในการเจริญเติบโตให้กับ ไม้ของเรานะคะ แต่ว่าในเมื่อมุมเกษตรไม่มีนะคะ กระถางหมดนะคะ มุมเกษตรก็เลยจะใช้กระถางทรงสูงนะคะ ทรงสูงแบบนี้เป็นกระถางปลูกต่อนะคะ ทรงสูงแบบนี้มาปลูกนะคะ อย่างน้อยเขาก็ยังมีพื้นที่ให้รากของเขาเดินลงมานะคะ แล้วก็มุมเกษตรก็จะทำการใส่ดินลงไปนะคะ ก็ขั้นตอนเดิมนะคะ ก็คือการ ใส่ยา กันแมลงชนิดเม็ดนะคะ ออสโมโคส แล้วก็ใส่ดินให้เต็มนะคะ สำหรับหัวไม้ที่มีขนาดใหญ่นะคะ มุมเกษตรจะใส่ดินให้เต็มเลยนะคะ เคาะนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็ค่อยวางเขาไว้นะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ต้นเขาจมลงไปนะคะ เพราะว่ากระถางของเรามีขนาดที่เล็กนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกลึกเนี่ย เวลาที่หัวไม้ของเราขยายนะคะ พอเขาขยายติดขอบกระถางก็คือจะทำให้เขาบีบนะคะ คือตรงโคนของเขาจะบีบนะคะ ทำให้เขาเสียทรงได้นะคะ มุมเกษตรก็เลยจะ วางเขาให้สูงหน่อยนะคะ ก็คือพยายามให้โคนของเขาเนี่ย สูงกว่าขอบกระถางนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ อย่างนี้นะคะ ที่จริงถ้าเพื่อนๆมีกระถางใหญ่ก็ใช้กระถางใหญ่จะดีกว่านะคะ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ใช้กระถางทรงสูงเหมือนมุมเกษตรก็ได้นะคะ แล้วก็พอเขาโตไปอีกสักพักหนึ่งเราค่อยเปลี่ยนกระถางให้เขาก็ได้เนาะ ที่จริงทรงสูงเนี่ยก็คือเขามีพื้นที่ให้รากเดินนะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทรงเขาสูงนะคะ ถึงแม้ว่าหัวไม้ของเราจะหนักแล้วก็ใหญ่นะคะ แต่ว่าก็สามารถที่จะรับน้ำหนักของเขาได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูการเจริญเติบโตของหัวไม้ตัวนี้นะคะ หัวไม้หัวนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าหลังจากที่เราปลูกไปแล้วกี่เดือนนะคะ เขาถึงจะติดแล้วก็ให้ดอกนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับโลบิเวีย L33 หัวนี้นะคะ หัวไม้ตัดลงจากตอนะคะ ก็ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็เราจะได้มาติดตามการเจริญเติบโตของโลบิเวีย L33 หัวนี้นะคะ ว่าอีกสักพักหนึ่งเขาจะโตมาสวยแค่ไหนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ